ใส่เบ็ดปลาไหลยังก็เป็นครับพี่น้อง เอ้ยเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว อุ้ยใส่งามครับ
แล้วเอาโต๊ะโต๊ะเอานี่จับเออ จับจับไว้กำไว้ กำไว้เออ
เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะฟัง อือหือ สวยสวยสวย
สูงไหม
ใส่สวยครับใส่สวยพี่น้อง
ก่อปากกัน
เอาเอาเอาไปบ่ได้เอาไปบ่ได้ทายครับ ไปเมื่อกี้นี่ ได้ดุก หนึ่ง
ช่อน
ช่อนหนึ่ง
ลาม
โอ้
เรียบร้อยไอ้ต้อง
เรียบร้อย
วิ่งตรงต่อไป เลี้ยวขวาหักศอก
ครับผม
พญาสุบรรณเฮ็ดว่าซั่น
เดี๋ยวพอ
ห้องน้ำมันไปทางไหนเนี่ย
นี่แหละ มันมันมันแยกสองทาง
ขึ้นไปนี่ขึ้นไปพี่
ไปไป ไม่จะบุกเอง
เออนั่นน่ะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ ถือตะขวดเราย่างน้ำก้นนี่ จะขี่รถลงมาไหนเนี่ย จะบอกนะลงเนี่ย
วันที่มาทางสิบห้าเลย น้ำมันน้ำไหลแหละ
ดูทำไม
ใส่เบ็ดปลาไหลยังก็เป็นครับพี่น้อง เอ้ยเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว อุ้ยใส่งามครับ
แล้วเอาโต๊ะโต๊ะเอานี่จับเออ จับจับไว้กำไว้ กำไว้เออ
เนื้อไก่หมักครับผม
ตกลงมาอยู่ดิ
หัว ลองสิฮอด แดดร้อนเว้ย กินเหล้าข้าแดดเว้ย <laughs> สร้างมาละ เอาเลยหนึ่งแต้มแล้วครับ
ใช่ไหมกลางเนี่ย
ผมใส่สีเจ็ดไปหลัง
ถุงเขียวอยู่แถวนี้
นี่ทั้ง
ตัวตัวไว้แหกด้วยนะ
อืม มาแล้วอุ่นใจแล้ว
ไว้
ตัวนั้น
ถึงบ่ ดินบ่ ฮะ มองดีๆ รุด เฮ้ย พี่น้องพักพักเที่ยงครับ ใส่ปลาไหลครับน้องปลาบอลคือเรา ต้มไก่ครับ ต้องมาใส่ย่างขึ้นครับไม้นี่ ห่อนก็ห่อน
ต้มไก่เด้อพี่น้อง
ผ่านมันนะครับเนี่ย ผ่านประจำช่องครับ กว่าสิมาได้
Okay.
ลมแห้งขนาด ติดบ่ละเฮาลมแห้งเนี่ย
มันติดเลยรอบเด่นยังอยู่
โอ้คือคือ ผ่านบุ่งครับ พระเอกเอ็มวี มาใหม่ ติดบ่ล่ะลมมือแห้งแท้ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะฟัง อือหือ สวยสวยสวย
สูงไหม
ใส่สวยครับใส่สวยพี่น้อง
เดี๋ยวกอปากกัน
เอาเอาเอาใส่โอ้ โอ้ยเด็กใส่กับตัวนั้นเว้ยเนาะ
ที่ปฏิออกสิ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
คือเสียบนะ ปลาไหลนี่ บ้านไปถือ
เนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
รุ่นนี้หางรอดได้เนาะ
มามา มันยังมันทำ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเป็นหัว
น่าเปิดว่ะโอ้ย
ที่ได้ลงไปกู้เบ็ดฝุ่นมาใส่พี่ด้วย
เสียดาย เสียดายตัวนั้นเนาะ
โอ้
ตัวซ้ำกันเลย
รุดพี่น้องตัวแรก <laughs> รอดปอง เสียดายเด้
มาตันบ่ถือ บ่ได้กินดึงมัน เมียก็เบิด
เอายัง
มาไหม
เอาไปล้างอยู่
โอ้หอยเฉลี่ยเมื่อกี้
โว้ยเอาปมือนี่
เอาก็กินได้เด้อ ดูถูกกันเถอะ ขอถามทับยังไงขึ้นหรือว่ามี
อ่านี่เลย
เอามาไปมา มาเอาอย่าง เลียคน
<sighs>
เอาหาไว้
เออ
บ่ยังไอ้ใส่รถเดี๋ยวน้ำไหลดอก
โหน <laughs> เห็ดไป
เอา
เอา
หยามา
มึงโดดผ่าน ผ่านบ่พี่น้อง
นี่ เสียน
เป็นตาผ่านบ่นี่
เสียมาพอละ
หนีโควิดพี่น้องเอ้ยมาจีปลากินอยู่ป่าพี่ละ บรรยากาศบ้านเฮา
เสียอะไรไป
เดี๋ยวเห็นแวบๆอยู่ เดี๋ยวนะ
ปลาบางนัดครับ จักปลาไปละ
อยู่กับตัวนักเรียนไหมเรือ
เห็นแวบๆอยู่ได้พี่ตัว
ยัง
เกลือไหม
เออในกระเป๋าไอ้น่ะ
โอ้ หานี่เสืออยู่
อืมพระเอกครับพระเอกสอง โอ้ ปล่อยปลาไหลไปแล้วตัวหนึ่ง
ชัวร์ครับ เดี๋ยวหาคนจีเดียงเลยเด้อบัดนี้เจ้า
ถุงดักแด้
ตาขาวแล้วมันสุกแล้วป่ะ
หมดตัวหดกดน้ำเนาะเงียบหลายเงียบไปเลย
นะครับ ได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ต้องกัน เย็น สุกแล้วบ่แอดอ๋อ
สุกแล้ว
ไอ้ข้างนี้เขาก็ปิ่น
ทั้งงวดเรียกแดงกันคือกินออกเว้ย
ต้มปลาจะคำมัน
เอาเด้อพี่น้องกินข้าวปลา
เปิดแจ้งมาเฮีย
ข้าวดง
ผมเอาของเขาไหม ทั้งหัวนี่
เงี้ยนเงี้ยน
นั่งแล้วไม่อยากลุกคนอย่างแบบ เนี่ย
ต้มปลาใส่ใบตอง
อืม
ของเสีย
เย็นเจี๊ยบ
กินมะขาม
กูดพี่น้อง อืมต้นนี้ บ่ได้เอาไปบ่ได้ทายครับ ไปเมื่อกี้นี่ ได้ดุก หนึ่ง
ช่อน
ช่อนหนึ่ง
ลาม
โอ้ ปลาไหลสอง
ชอบเลย
อืม
ชอบเลยแบบนี้ ได้รุ่นดีเลยตัวนี้โอ้
โอ้ยกล้วยครับมีหนึ่ง เอามายัง
พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องเก็บนะผมผมยันมันอะไรนี่ไหม ผมยันมันเมื่อกำมาอยู่มันพุ่งดุดออกอะเฮียงมันน่ะ
อืมเดี๋ยวพวกกูดน้องพี่น้อง มาดีๆ ว่ามีเบิดป่ามันมีอยู่นี่เบิดมันขึ้นมาจากเขาจากสระอะไร
ตามันบืนขึ้นมาเนี่ย
อืม อู้ ใส่งามใส่งาม เก็บกลับเลยพี่น้อง คำแล้ว
น้องถือปลาดุกขึ้น
อืม
เมียโทษตามแล้ว
ปลาดุกที่พุ่น
มันมีไม่ใช่เด้อ
บัว หมดก่อน
มันมีถือปลาคอน
มันบ่อันนี้ปลาดุกนี่
เออมันถือปลาดุก
นี่นึง
ถือแล้ว